เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้ผมในเกม Garena Free Fire นะครับก็ห่างหายกันมานานนะครับไม่ได้ลงคลิปนานนะครับก็วันนี้นะครับจะมาสอนรับของฟรีนะครับทุกคนนะก็ก่อนไปดูกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันคลิปนะครับ ก็ก่อนไปดูนะมาดูร้านค้าใหม่ก่อนนะครับก็ ผมว่าจะกลับจะกลับมาลงคลิปนะครับทุกคนนะก็ เอ่อร้านค้าใหม่นะเป็น ร้านค้าแห่งความมืดนะ ผมได้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออเดี๋ยวหาดูก่อนนะครับ ร้านค้าแห่งความมืด เดี๋ยวนะครับ เออร้านค้ารอก่อนนะครับ เดี๋ยวนั้นเรามาดูกิจกรรมที่ผมจะสอนรับก็ของฟรีนะครับนี่นะครับเป็น ล็อกอินรับคู่หูทรชนนะครับฟรีนะครับเป็นแพนด้าทรชนนะครับเป็น skin แพนด้านะครับก็ เข้ามารับกันได้นะครับเพียงล็อกอินหนึ่งครั้งนะครับก็รับไปเลยนะครับ อันนี้อันนี้ก็ล็อกอินสะสมนะครับเป็นแปดวันล็อกอิน เอ่อ ล็อกอินทีทรชนนะครับถิ่นทรชนนะครับสิบสองกันยาถึงยี่สิบสองกันยานะครับก็เข้ามารับกันนะล็อกอินนะรับเป็นกระเป๋าแล้วก็ชุดนะครับ ก็แจกนะครับสุดยอดเลยนะครับ ก็ผมจะรับเป็นเอ่อ เน็ตช้านะครับทุกผู้ชมนะคือรอก่อนนะครับ เออ นี่นะครับกดรับไปเลย เรากดรับไม่ได้ กดรับแล้วนะครับกดรับแล้ว เป็น skin ทรชนนะครับ กดรับก่อนกดรับก่อน นี่นะครับโอ้โหเป็น skin นะครับอืม skin แพนด้านะครับทุกคนนะก็กดรับไปเลยนะครับก็ เดี๋ยวผมขอแคปหน้าจอก่อนนะครับ เพื่อไปทำปกคลิปนั่นแหละครับเออ นี่นะครับ ตกลงนี่ครับกดรับไปแล้วนะเอาเราก็รับไปรัวๆโอ้โหสงสัยเน็ตช้านะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็อันนี้เป็นอะไรเออนี่ครับไว้ปงในเกาะรอนะครับ ก็ มีแค่นี้กิจกรรมสำหรับของนะทุกคนนะก็ ผมว่าจะทำคลิปไฮไลท์ด้วยนะครับทุกคนนะถ้าใครให้ผมทำกดไลค์กด subscribe นะครับกด ไลค์นะครับคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับก็ เรามาดูที่ร้านค้ามีอะไรกันบ้างนะครับ ว่ามีของอะไรใหม่ๆมาบ้างนะครับทุกคน นี่ครับมาดู ใหม่นะครับ เนี่ยทุกคนร้านค้าแห่งความมืดนะครับ ใครได้กี่เปอร์เซ็นต์คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะครับผมได้เป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเออซื้อครบสามร้อยเพชรนะครับ นี่นะครับ แต่ชุดนี้สองร้อยแปดสิบสี่เพชรนะครับชุดผู้ชายนะครับโคตรสวยนะครับก็ นี่นะครับ ถูกมากนะครับท่านผู้ชมนะเออถูกมากนะครับก็ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะมาสอนรับของนะครับก็ ถ้ามีกิจกรรมใหม่ๆก็ผมจะมาทำคลิปอีกนะครับก็สอนรับของฟรี ฟรีไฟนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ